คนตราดนะครับตอนที่โควิด -19 เนี่ยเข้ามาเนี่ยเราเห็นถึงอันตรายของโควิด -19 เนี่ย ว่ามันอันตรายต่อร่างกายยังไงแล้วเราก็ทำงานร่วมกันนะครับมีการป้องกันในแทบทุกภาคส่วนเลย เอาตั้งแต่ภาคธุรกิจคือภาคธุรกิจเนี่ยนักธุรกิจเนี่ยรวมตัวกันโดยที่ป้องกันไม่ให้คนที่มาจากที่อื่นเนี่ยเข้ามาในตัวเมืองตราดกับป้องกันคนในตัวเมืองตราดเองอ่ะที่จะมีโอกาสติดเชื้อนี้ด้วยกันได้คือตอนนั้นเรารณรงค์ให้อยู่บ้านป้องกันโรคและพอคนอยู่บ้านขึ้นมาปุ๊บเนี่ยธุรกิจการค้าขายต่างๆมันก็ไม่ดีก็เกิดจิตอาสาในการที่จะเอาอาหารเอาอะไรต่างๆไปส่งเพื่อนก็เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องจังหวัดตราดเนี่ยเป็นจังหวัดไม่ใหญ่แล้วก็มีชายแดนติดต่อกับต่างประเทศก็จะมีทั้งทหารตำรวจจิตอาสาหน่วยที่ดูแลเกี่ยวกับป่าไม้ต่างๆไซเตสเนี่ยช่วยกันดูแลในระหว่างประเทศที่ป้องกันเชื้อจากต่างประเทศแล้วเข้ามาในไทยเราก็ใช้การปิดเมืองแล้วก็ปิดการท่องเที่ยวเกือบทั้งหมดเลยเรียกว่าเป็นการเสียสละของภาคธุรกิจเลยนะครับ
มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยฮะเราปฏิบัติแบบนี้มาตั้งแต่ต้นปีนะตั้งแต่ช่วงที่การระบาดระลอกแรกนะฮะเราปฏิบัติตามคำสั่งประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วทางหน่วยงานบังคับบัญชาจะมีมาตรการในการป้องกันและเฝ้าระวังกรณีโรคติดเชื้อในส่วนของโรคติดเชื้อจากไวรัสโคโรนาโควิด -19 เนี่ยฮะปฏิบัติโดยเคร่งครัดมาโดยตลอดในส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือว่าวิธีการปฏิบัติงานคือเราจะตรวจสอบสินค้าเป็นหลักเราก็จะมีการป้องกันเฝ้าระวังตนเองของเจ้าหน้าที่เช่นการใส่หน้ากากอนามัยการใส่ถุงมือเวลาตรวจสอบสินค้าแม้กระทั่งก่อนเราปฏิบัติงานเราก็จะมีสแกนวัดอุณหภูมิ 100% ฮะทั้งเริ่มภารกิจและเสร็จภารกิจเราเคยมีความเชื่อกันว่าการบริโภคสัตว์ป่าอาจจะเป็นยาอายุวัฒนะแต่ณเวลานี้ทุกคนคงมองเห็นแล้วว่าโรคระบาดณเวลานี้มันน่าจะเกิดมาจากต้นตอคืออะไรอย่างเงี้ยฮะการปรับทัศนคติในการบริโภคสัตว์ป่าเป็นเรื่องสำคัญก็ฝากว่าไม่กินไม่ซื้อไม่ล่าไม่หามาขายเราจะได้ไม่เป็นโรคร้ายไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแบบนี้ด้วยสัตว์ป่าก็จะไม่สูญพันธุ์ด้วย
วันนี้มีอยู่อย่างเดียวที่เราจะต้องมั่นคงให้มากคือความรู้สึกภายในใจของเราเองมันจะต้องปรับตัวนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เราก็ต้องปรับตัวถ้าเราไม่ปรับเนี่ยโลกก็จะเดินไปข้างหน้าเราก็เหมือนจะถอยหลังวันนี้ถ้าเกิดว่าวิธีของ New Normal เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเรายังคงอยู่เหมือนเดิมอันตรายจะเข้ามาสู่ชีวิต ถ้าการป้องกันตัวเองแล้วทำให้เราดูดีขึ้นในความรู้สึกเรานะครับเราควรป้องกันถ้าการประมาทแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราก็ไม่ควรประมาทครับ